สำหรับ สอง รุ่นนี้นะคะ ที่ลูกค้ากำลังชมณขณะนี้ก็คือ Fortuner สองจุดสี่ Leader G นะคะ สอง ตัวนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะคะ แต่ความพิเศษของเขานะคะ ตัวนี้นะคะจะรวมชุดแต่งทั้งหมดเลย จะอยู่ที่ สองแสน บาท เดี๋ยวนะจะพาไปชม detail นะคะ แต่ละจุดว่า สองแสน เนี่ยมันคุ้มกันไหม แต่ทางนี้นะคะเป็นรถตัวเดิมๆนะคะ ราคาค่าตัวของน้องจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสามพัน สำหรับสีขาวมุกนะคะ สีอื่นจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพามาชมออปชันคร่าวๆกันก่อนนะคะ กระจังหน้านะคะ Leader เราได้ Mini Legender มาให้อยู่แล้วนะคะ โลโก้เป็นแบบธรรมดาเนาะ ยังไม่มี Full Option เท่าไหร่นะคะ แต่ตัวนี้นะคะได้ไฟแบบ แอล อี ดี Bi Beam ดวงเดียวนะคะ ส่องสว่างเวลากลางวันมี Daytime ให้ทุกอย่างนะคะ แต่เป็นไฟแบบดวงเดียวนะคะ แต่ออปชันนะคะที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเซ็นเซอร์หน้า สอง แล้วก็ท้ายอีก สี่ จุดมี Blind Spot Monitor มาให้อยู่แล้วสำหรับรุ่นเริ่มต้น แต่เขายังไม่ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเข้ามานะคะ แต่ได้กล้องถอยมาจากโรงงานแล้วนะคะ นี่เลยโฉมเดิมๆนะคะ เขาก็จะมีความพรีเมียมของเขาอยู่แล้วนะคะ ขาวมุกก็จะมีการเล่นแสงขึ้นมาอีกเวลหนึ่งนะคะ แต่ให้ขับเดิมๆนะคะ เดินดีกว่า อ่า เดี๋ยวพามาชมตัว Limited ของเราเลยนะคะสำหรับน้อง Fortuner สองจุดสี่ ทู จี อาร์ Sport ของเรานะคะ รุ่นที่ขายดีที่สุดของโชว์รูม Bypass เลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวแนทแจงรายละเอียดนะคะว่าแต่ละจุดเนี่ยเขามีการตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่กระจังหน้าด้านหน้าเลยเห็นไหมคะ การตกแต่งจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยหลักๆที่เราเห็นได้ชัดโลโก้แก้วกระจังหน้านะคะ ไฟหน้าแบบก้างปลานะคะ เป็นแบบก้างปลาเนี่ยต้องเรียนให้ทราบก่อนนะคะ เขาจะมีตั้งแต่ตัว Legender ขึ้นไปนะคะ ไปจนถึงตัว จี อาร์ Sport นะคะ เราก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบ้าไฟตัดหมอกของ จี อาร์ ค่ะ เขี้ยวขาวช่องลมขาวนะคะ จะให้เป็นสีดำนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่นี้เราคอนเซปต์ของเราก็คือว่าจะให้เขาหล่อเหมือนลดราคาล้านแปดล้านเก้ากันไปเลยนะคะ มาที่ตรงนี้หลักๆเลยกระจังหน้ายกเซตใหม่เนาะ อันนี้อธิบายไปแล้ว เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างบ้าง อ่า ด้านข้างของตัวรถเห็นไหมคะ มาซูมซูมหน่อยค่ะตากล้อง อ่า ด้านข้างของตัวรถเดี๋ยวแนทพามาชมนะคะ ตัวนี้นะคะ คือ จุดที่เด่นๆหลักๆก็คือว่าเราเปลี่ยนยางให้นะคะ เปลี่ยนยางเป็นยางไทของโตโยนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นยางสไตล์ออฟโรดนะคะ ตัวรถเขาจะดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่แม็ก เอส เอส ดับเบิลยู เข้าไปนะคะ ถ้าสายซิ่งคงจะรู้ดีอยู่แล้วว่ายางโตโยกับ เอส เอส ดับเบิลยู เนี่ยคือสุดยอดของยางแล้วอะค่ะแล้วยังไม่พอยังไม่พอสายซิ่ง เราใส่โช้ค Profender เข้าไปค่ะ ตัวนี้นะคะสังเกตที่ตัวรถเขาจะมีการ ต่ำลงไปอีกเวลหนึ่งนะคะ ตัวนี้ความต่ำเขาจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า หน้า หนึ่งจุดห้า ข้างหลัง สอง เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถปรับโหลดได้ตามเลเวลของลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ติดนะคะ ตัวยางตัวนี้ไซส์ ยี่สิบ ไม่ติดขอบนะคะ ตัวนี้ใส่เปลี่ยนเขาไม่ได้ทำสีตัวคิ้วซุ้มล้อให้เป็นสีขาวมุก สีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ คอนเซปต์ จี อาร์ นะคะ โอเคมาด้านด้านข้างบ้าง ด้านข้างเนี่ยหลักๆเลยถ้ามีการแปลง GR Sport อ่ะ เราจะได้ตัวครอบกระจกสีดำมาให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นงานอะไหล่แท้นะ ต้องเรียนให้ทราบก่อน แต่งานตรงนี้เป็นงานทำสีนะคะทำสีหลังคาให้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะรับกันกับตัวเบ้าไฟเอเบ้าขอบกระจกตรงนี้นะคะ เขาก็จะแบ่งชั้นเลเวล มันก็จะดูเท่นะคะ รับกับตัวล้อพอดีเลยนะคะ ทำสีหลังคา detail รอบข้างนะคะ คิ้วโครเมียมรอบคันเลยค่ะ นี่คือเดิมตัว G เนี่ยมันจะมีแค่รุ่นตัว G ตัวเดียวที่จะเป็นขอบกระจกสีดำนะคะ แต่เราเปลี่ยนให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วในงบ สองแสน บาทนะคะ และมือเปิดเนี่ยมือเปิดนอกเป็นขาวมุกนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยนะคะ ค่ะ ทีนี้มาด้านข้างอ่าด้านข้าง ด้านข้างจบลงแล้ว มาที่ด้านหลัง อ่าด้านหลังบ้างนะคะ งบ สองแสน บาทได้อะไรคุ้มไหมไปดูนะคะ ใส่สปอยเลอร์หลัง GR Sport two-tone ดำขาวนะคะ นี่เห็นไหมบอกแล้วคิ้วโครเมียมรอบคันเลยนะคะ เปลี่ยนคาดเอวให้คาดเอวสีขาว สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลย โลโก้กระจังหน้าเปลี่ยนให้นะคะ เก็บ detail ให้แม้กระทั่งหน้ากับท้ายนะคะ แต่ Leader เนี่ยยังไม่ได้แกะออก เดี๋ยวแกะออกให้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวแกะไว้ก็ได้หรือว่าจะจะติดไว้หรือว่าจะถอดออกก็ได้นะคะ เดี๋ยวแต่ลูกค้าเคสเนี้ยเดี๋ยวให้ถอดออกไม่เป็นไรนะคะ ชิ้นชายด้านล่างเป็นตัว GR Sport Sensor เห็นไหมคะ เซนเซอร์เขามีเพียงพอมาแล้ว สี่ จุด คือจริงๆตัว G เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มนะคะ เซนเซอร์หน้า สอง ท้าย สี่ มี blind spot มาให้กล้องถอยแล้ว คือบางทีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาบางท่านก็คิดว่ากับเงินที่เราต้องเสียไปแสนสองแสนเนี่ย บางทีมันก็เอ่อ ไม่ค่อนข้างที่จะเอามาแต่งอย่างอื่นจะคุ้มกว่านะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้า อันนี้ไฟทับทิมเนี่ยตัวนี้นะแถมให้ลูกค้านะคะ เห็นไหมคะ ตัวไฟทับทิมตรงนี้อ่ารถจะมีมิติมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะมันจะเป็นเวลากลางวันจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ตอนกลางคืนอ่ะรับรองเลยว่าสวยนะคะ ตัวนี้ใส่ท้ายไฟฟ้าให้ด้วยค่ะลูกค้า นี่ท้ายไฟฟ้าของเราเปิดได้แบบเอ่อสามวิธีนะคะอ่าสี่วิธีไม่ใช่สามสี่วิธีข้างในจากตัวรถนะคะ แล้วก็ปุ่ม แล้วก็เซ็นเซอร์คลิกเท้านะคะ แล้วก็จากรีโมท ตัวจากรีโมทเนี่ยเรากด ตัวปลดล็อกค้างไว้สามครั้งติ๊ดติ๊ดติ๊ดสามรอบนะคะ ประตูไฟฟ้าจะเปิดขึ้นมาเลยนะคะ โอเค มาที่โอเครอบตัวรถเนี่ยประมาณนี้นะคะ